ครับผมสวัสดีครับ ก็สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับเนาะวันนี้ก็มีโอกาสมารดน้ำข้าวโพดนะครับ ก็ ถือโอกาสมาแลกเปลี่ยนเนาะนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านเหมือนกันนะครับที่ สอบถามเข้ามาว่า กรณีข้าวโพดที่หยอดเมล็ดนะครับ อายุกี่วันถึงจะใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยหรือใส่ปุ๋ยเร่ง นะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับ ถ้า ทุกคนดูคลิปผมนะครับ ก็จะเห็นว่า ผมจะปลูกข้าวโพดแบบ เพาะต้นกล้าก่อนนะครับเนาะพอ ต้นกล้างอกได้ 10ถึง15 วันนะครับ ก็จะย้ายต้นกล้าลงแปลงปลูกนะครับ แต่ว่า ก่อนย้ายต้นกล้าลงไปปลูกนะครับ ผมก็จะรองพื้นนะครับเนี่ย ผมจะ ใช้ปุ๋ยนะครับสูตร 16 16 8 นะครับ มาโรยแล้วก็ กลบปุ๋ยนะครับเนี่ยดึงกลบปุ๋ย นะครับ ก่อนที่จะปล่อยน้ำเข้าร่องแล้วก็ เอาต้นกล้ามาปลูกนะครับ เพราะนั้นนะครับในการ ปลูกก็จะมีปุ๋ยที่รองพื้นอยู่แล้วนะครับ รวมกับวัสดุเพาะกล้าก็คือจอกหมักนะครับที่ติดกับต้นกล้ามาปลูกนะครับทำให้ต้นข้าวโพดผมเนี่ยอายุประมาณ หลังปลูกประมาณ 2-3 วันนะครับเขาติดแล้วเขาจะโตเร็วใบเขียวเลยเนาะนะครับเนี่ยมันจะ เนี่ยพอย้ายปลูกเสร็จนะครับ อายุต้นกล้าได้ประมาณ 15ถึง20 วัน ผมก็จะใส่ปุ๋ยเร่งนะครับเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นนี้เลยเนาะนะครับเนี่ยรุ่นนี้ก็คือ เตรียมใส่ปุ๋ยเร่งแล้วนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้คือต้นกล้าอายุประมาณ18-19 วันเนาะ นะครับก็คือ สัปดาห์ที่ 2ย่างเข้าสัปดาห์ที่3เนาะ นะครับจะเห็นว่าเนี่ย ต้นข้าวโพดเขาจะค่อนข้างโตแล้วก็ใบเขาค่อนข้างเขียวเพราะว่ามันมีปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการใส่ปุ๋ยเร่งรอบนี้ก็คือผมจะใช้ปุ๋ยคอกนะครับในอัตราประมาณ 150ถึง200 กิโลกรัมต่อไร่โรยตรงร่องเลยนะครับ อันนี้คือปุ๋ยคอก ผมไม่ได้หมักนะครับ ปุ๋ยคอกก็คือเป็นปุ๋ยคอกแห้ง นะครับเนี่ยต้องปล่อยให้แห้งเนาะนะครับ ก็คือไปเอาในคอกวัวเลยนะครับ ในโซนที่วัวไม่อยู่มันก็จะแห้งนะครับ เอามาก็โรยตรงร่องนะครับเนี่ยก็โรยตรงร่องน้ำตรงนี้นะครับไม่ได้โรยตรงโคนต้นข้าวโพดนะครับ คราวนี้เวลาปลูกเนาะก็มีพี่ท่านหนึ่งที่ถามว่า ปลูกตรงไหน ก็คือตรงที่โรยปุ๋ยรองพื้นแล้วก็กลบปุ๋ยมาก็จะเศษดินไปอยู่ตรงปุ๋ยก็คือ ปลูกตรงนี้คูนี้นะครับเนาะปลูกในร่องนะครับในร่อง นะครับเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าก้นร่องนะครับก็เนี่ยอยู่ชิด ฝั่งที่กลบปุ๋ยแล้วก็ไม่ได้บนคูนะครับเนาะจะปลูกในร่องอยู่ ครับส่วนตัวนี้ก็คือเป็นจุดที่จะโรยปุ๋ยนะครับรดน้ำ ก็โรยปุ๋ยตรงนี้ค่อยกลบนะครับเนาะในการใส่ปุ๋ยเร่งรุ่นนี้คือผมใช้ปุ๋ยคอกนะครับและใช้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 16 8 ผสมกับยูเรีย 4600 ในอัตรา2ต่อ 1 ก็คือ 16 16 8 2 ส่วนนะครับแล้วก็ ยูเรีย 4600 1 ส่วน นะครับเนาะเนี่ยก็จะกลบไปเลย นะครับกลบปุ๋ยเร่งรุ่นนี้เสร็จนะครับ ผ่านไปประมาณ1-2 สัปดาห์เขาก็จะโตแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ก็รอจนโน้นนะครับ รุ่นโน้นอายุประมาณ 45-55 วันก็ไม่เกินนี้นะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝัก นะครับ แล้วก็จบเนาะแต่สำหรับคนที่ หยอดเมล็ดลง ในแปลงเลยนะครับเนาะเนี่ยเราก็มาเข้าประเด็นตรงนี้สำหรับคนที่หยอดเมล็ดตรงแปลงเลยก็คือหนึ่งก็คือเราไม่ได้รองปุ๋ยนะครับเนาะเราไม่ได้รองปุ๋ยตรงก้นร่องเพราะอะไรเพราะว่าสมมติว่าถ้าเรารองปุ๋ยต้นข้าวโพดงอกปุ๊บมันอาจจะตายเนาะเพราะปุ๋ยอาจจะมีฤทธิ์ร้อนยกเว้นว่าเราจะรองแบบบางๆมากเนาะประมาณ 10 กิโลกรัมต่อไร่ประมาณนี้นะครับถ้าใครจะโรยก็โรยแล้วก็ค่อยหยอดนะครับแต่ส่วนมากก็จะไม่ได้โรยเนาะ จะหยอดเมล็ดเลยคราวนี้ ในการหยอดเมล็ดนะครับถ้าต้นกล้าขึ้นมาแล้วนะครับถามว่า อายุ 15-20 วัน หลังจากหยอดเมล็ดเนี่ยเราสามารถใส่ปุ๋ยเลยได้ไหมหรือใส่ปุ๋ยคอกเลยได้ไหมนะครับซึ่งมันจะต่างกันกับ ชุดนี้เห็นไหมฮะชุดนี้ก็คือต้นกล้าอายุประมาณ 15 วันแล้วนะครับแล้วย้ายลงแปลงปลูกได้ประมาณ 15 วันก็คืออายุครบ 1 เดือนแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รองพื้นเลยแล้วก็เราหยอดเมล็ดนะครับต้นกล้าที่ขึ้นมาอายุ 15 วันเขาจะเล็กกว่านี้นะครับเล็กกว่านี้มากนะครับถามว่าใส่ปุ๋ยได้ไหมใส่ปุ๋ยได้แต่ถ้าเกิดใส่ปุ๋ยคอกหรือใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ย หนึ่งอาจจะทำให้ต้นกล้า นอกปุ๋ยนะครับสองก็คือ มันเขาเรียกอะไรมันอาจจะ แค่แกนใบเหลืองเนาะเพราะว่าปุ๋ยเยอะไปเพราะนั้นนะครับถ้าใครต้องการเร่ง นะครับรุ่นเล็กเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับรุ่นอายุ ถ้าสมมุติว่าเราหยอดปุ๋ย นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาดูรุ่นนี้เนี่ยอันนี้คือหลังปลูกนะครับอันนี้คือต้นกล้าอายุ10 วันนะครับเนี่ยประมาณ10 14นะครับเนี่ยประมาณ14 วันจะเป็นตัวนี้ อันนี้คือเพิ่งปลูกไปเมื่อเช้านะครับ คราวนี้นะครับถ้าเราหยอด เมล็ดลงต้นกล้าเลยเนี่ยถ้าอายุ 14 วันมันจะไม่โตขนาดนี้นะครับเพราะตัวนี้เหตุผลที่มันโตขนาดนี้นะครับได้ 3-4 ใบเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีวัสดุเพาะกล้าที่เป็นจอกหมักนะครับต้นกล้าที่เราเพาะในถาดเพาะเขาจะโตกว่านะครับเนี่ยเขาจะโตและสูงในขณะที่ถ้าเราหยอดเมล็ดเนี่ยอายุ 14 วันเนี่ยต้นกล้าเขาเพิ่งได้แค่ 2 ใบ นะครับขึ้นมาเล็กๆเองเนาะ ถ้าจะใส่ปุ๋ยเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยได้นะครับเพื่อเร่งให้เขาโต เพราะเราไม่ได้รองพื้นนะครับเพราะฉะนั้นในการใส่ปุ๋ยก็คือใช้ปุ๋ยสูตร 16 16 8 หรือ 16 8 8 นะครับในอัตราประมาณ15 กิโลกรัมต่อไร่เนาะโรยขอบแบบนี้เลย โรยแล้วก็กลบ นะครับกลบเสร็จแล้วก็รดน้ำ นะครับรดน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นนะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บนะครับเนี่ยอายุประมาณ15 วันเนาะหลังนับตั้งแต่หยอดเมล็ดนะครับ เรากลบไปปุ๊บนะครับ ผ่านมาประมาณ 2 สัปดาห์ต้นกล้าเขาจะโตขึ้นประมาณนี้ เนี่ยต้นกล้าเขาจะโตขึ้นประมาณนี้เนาะ นะครับ เพราะนั้นถ้านับไปอีกก็ อายุต้นกล้าน่าจะครบ 30 วันก็คือ 1 เดือนพอดี ครับเนี่ย1เดือนพอดีปุ๊บเราค่อยมาทำใส่ปุ๋ยเร่ง นะครับ ใส่ปุ๋ยเร่งทำรุ่น นะครับ การใส่ปุ๋ยเร่งทำรุ่นในรอบนี้นะครับ รอบที่2นะครับในรอบที่ 2 นี้ก็คือเราจะใช้ปุ๋ยคอก นะครับ กับปุ๋ยเคมีนะครับ เหมือนกันกับที่ผมใส่ปุ๋ยเร่งเลยก็คือใส่ปุ๋ยคอกนะครับประมาณ 150 กิโลกรัม นะครับถึง 200 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ นะฮะหว่านในร่องนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับสูตร 16 16 8 นะครับผสมกับยูเรีย 4600 นะครับในอัตรา2ต่อ 1 ก็คือ 16 16 8 2 ส่วนยูเรีย 4600 1 ส่วนนะครับใส่ นะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นการกลบปุ๋ยเร่งทำรุ่นนะครับเนาะจะทำให้ข้าวโพดเรา โตไวแล้วก็สวยขึ้นนะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดเรารอให้ต้นข้าวโพดเราอายุ 30 วันเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ใส่รอบแรกเลยนะครับ ถ้าเราหยอดเมล็ดเนี่ยต้นเขาจะแค่แกนและโตช้ามาก นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าอายุ ที่เรา หยอดเมล็ดแล้วมันขึ้นมาประมาณ 15 วันเนี่ยต้นมันจะเล็กเกินไป ถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกเยอะจะทำให้ ปุ๋ยคอก นะครับมันมีรสร้อนทำให้ ใบเขาเหลืองนะครับ นอกปุ๋ยได้ เพราะนั้นนะครับอย่างที่ผมแนะนำก็คือคนที่หยอดเมล็ดนะครับ หลังจากต้นกล้างอกอายุได้ประมาณ 15 วันนะครับ ไม่เกิน 20 วันก็คือใส่ปุ๋ยไปก่อนรอบแรกใช้แค่ปุ๋ยเคมีตัวเดียวสูตร 16 16 8 หรือ 16 8 8 นะครับเนาะประมาณ15 กิโลกรัมต่อไร่คือโรยบางๆไปแล้วก็กลบ นะครับ หลังจากเรากลบปุ๋ยรอบแรกไปเสร็จก็อีกประมาณ 2 สัปดาห์ นะครับ หรือถ้านับอายุข้าวโพดก็อายุประมาณ 30 วันนะครับ เราค่อยมาใส่ปุ๋ยเร่ง นะครับ ในรอบที่ 2 ก็คือโดยใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมี 2 ตัวอย่างที่ผมว่าเนาะนะครับเนี่ยนี่ก็คือเป็นการ เร่งให้ข้าวโพดเขาโตนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรก็ปล่อยเขาไปเรื่อยๆรดน้ำอย่างเดียวนะครับเนี่ยมันก็จะโตประมาณนี้ อันนี้คือหลังจากใส่ปุ๋ยแล้ว 2 สัปดาห์นะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยเร่งแล้ว 2 สัปดาห์ต้นเขาจะโตประมาณนี้ นะครับเนาะโตประมาณนี้ แล้วก็รดน้ำอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ ใส่ปุ๋ย บ่อยหรือรดน้ำบ่อยนะครับ ผมรดน้ำสัปดาห์ละครั้ง ใส่ปุ๋ยตลอดอายุการ ปลูกนะครับ ตั้งแต่รองพื้นจนถึงเก็บผลผลิตก็ใส่แค่ 3 ครั้งคือรองพื้นปุ๋ยเร่งทำรุ่นแล้วก็บำรุงดอกบำรุงฝักนะครับเนี่ยแล้วก็รอใส่ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยบำรุงดอกบำรุงฝักก็คือจะประมาณนี้นะครับเนี่ยเคสบำรุงดอกบำรุงฝักก็คือฝักโผล่นะครับเนาะใบห่อดอกไว้สังเกตอย่างไรเนี่ยสังเกตตัวนี้ เนี่ยใบเขาเริ่มห่อดอกกลมๆเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย แต่ยังไม่บานนะครับเนี่ยยอดใบเขาจะแหลมเนี่ยยอดนี้เพราะว่ายอดนี้เขาคือเป็นยอดที่ห่อดอกไว้ ในขณะที่ฝักเนี่ยฝักก็เราจะเริ่มเห็นฝักเริ่มโผล่เห็นไหมเนี่ย นะครับเล็กๆตรงนี้นะครับ ฝักเขาจะโผล่แบบเนี้ย นะครับ อันนี้คืออายุประมาณ 45 วันจะเริ่มใส่แล้ว หรือประมาณ 55 วันก็คือดอกยังไม่บานก็คือดอกเขาอาจจะเริ่มออกแล้ว นะครับ เนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันห่างกันอยู่ประมาณ 5 วันเนาะนะครับ ในขณะที่รุ่นนี้นะครับเนี่ย กลบปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ ดอกเขายังไม่โผล่ก็คือใส่ปุ๋ยบำรุงดอกบำรุงฝัก ระยะนี้คือระยะ ผสมเกสรนะครับเนี่ยดอกเขาเริ่มบานในขณะที่ไหมออกเนี่ยไหมออกดอกบานนะครับเนี่ยระยะผสมเกสร นะครับเนี่ยเขาจะผสมเกสรอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะขาดน้ำไม่ได้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่า ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับเนาะไปปลายเดือนมกราแล้วนะเอ้ยไปปลายเดือนกุมภาแล้วจะเข้ามีนาแล้ว นะครับเนี่ยตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าพายุจะเข้านะครับ คือช่วงมันเปลี่ยนฤดูอากาศร้อนมาปะทะอากาศหนาวเนาะช่วงนี้ก็คือพยายามอย่าให้ต้นข้าวโพดแห้งเหี่ยวเด็ดขาดนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าบางทีอายุในการผสมเกสรนี่มันเยอะ ประมาณ 1 สัปดาห์เนี่ยถ้าสมมติว่าข้าวโพดใบเหี่ยวนะครับ ดอกเหี่ยวก่อนเนี่ยเกสรเขาจะเหี่ยวเร็วนะครับบางทีบานดอกบานอยู่ 2 วันแล้วเหี่ยวและแห้งแล้วนะครับ เกสรแห้ง ในขณะที่ ไหมข้าวโพดนี่ยังออกเรื่อยๆนะครับเนาะ การออกไหมของข้าวโพดนะครับ ไหมที่อยู่ต่ำสุดนะครับ คือเมล็ดต่ำสุดเขาจะโผล่ก่อน แล้วตรงปลายฝักเนี่ยนะฮะเมล็ดตรงปลายฝักเขาจะโผล่ที่หลัง นะครับเนาะเมล็ดปลายฝักเขาจะโผล่ทีหลังเพราะนั้นนะครับ ถ้าไหม เยอะแสดงว่าเมล็ดเยอะนะครับ ถ้าไหมทุกเส้นได้รับการผสมนะครับ แสดงว่าฝักนั้นเมล็ดเต็มแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดอกเขาเหี่ยวเขาแห้งก่อนนะครับเนาะ ก็คือ รุ่นไหมปลายฝักเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเห็นไหมเนี่ยไหมตัวนี้เขาจะเริ่มโผล่ อย่างเล็กๆสั้นๆ ในขณะที่ไหมที่โคนฝักเขาเนี่ยจะออกแล้ว เพราะนั้นนะครับส่วนมากข้าวโพดนะครับ ถ้ามันไม่เต็มฝักมันจะเป็นส่วนปลายที่มันไม่เต็มนะครับ ส่วนโคนฝักเนี่ยเขาจะเต็มอยู่แล้ว นะครับ เพราะนั้นถ้ามันแห้งก่อนมันก็ทำให้ เมล็ดข้าวโพดเราไม่เต็มฝักนะครับเนาะ เพราะนั้นคนที่มีปัญหาที่สงสัยว่าทำไมข้าวโพด มันไม่สุดเนาะเมล็ดมันไม่สุดก็คือสาเหตุก็คือนี่แหละ นะครับ มัน เกสรเขาแห้งก่อนในขณะที่ไหมส่วนปลายเขาเพิ่งบาน นะครับเพิ่งโผล่ออกมาทำให้ มันผสมเกสรไม่ได้ก็มันก็ไม่เต็มฝักเนาะ นะครับเนี่ยรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้ผสมเกสรเนี่ยเดี๋ยวรุ่นก่อนนี่ก็คือผสมเกสรเสร็จแล้วนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็คือดอกเริ่มออกสีน้ำตาลไหมก็ออกสีน้ำตาลแล้วนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในข่ายที่ผสมเกสรจะเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมจะไม่มีไหมที่โผล่ออกมาแล้วแสดงว่าสุดแล้ว นะครับ สุดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีบางต้นเนาะ เดี๋ยวมาดูรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย ขยับมาตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย รุ่นนี้ไหมเขาจะเห็นไหมยังไม่สุดนะครับ เนี่ยไหมก็ยังไม่ออกสีน้ำตาลเท่าไหร่เห็นไหมเนี่ยยังโผล่มาอยู่นะครับ ยังโผล่มาอยู่ เนาะเนี่ยตัดรุ่นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะอีกรุ่นหนึ่ง เนี่ยแต่ละรุ่นก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นนะครับ หรือ 11 12 แถวหรือ 13 แถว เพราะแถวหนึ่งก็100กว่าต้น นะครับ แล้วได้ทุกต้นนะครับเนาะได้ทุกต้น นะครับเนี่ยได้ทุกต้นทุกฝักนะครับเนี่ยไม่มีเสียหลุมไม่มีเสียฝัก นะครับไม่มีเสียหลุมไม่มีเสียฝักนะครับได้ทุกหลุมได้ทุกต้นเนี่ยสังเกตเวลาเพาะข้าวโพดก่อนแล้วค่อยย้ายลงแปลงปลูกนะครับเนี่ยฝักเขาจะสมบูรณ์โต นะครับ ทุกต้นทุกฝักเนาะ นะครับเนี่ย นะฮะก็พา เดินดูในแต่ละรุ่นเนาะ นะครับ ก็สำหรับ ท่านใดที่ปลูกข้าวโพดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหยอดเมล็ดนะครับ หรือหลายท่านก็อาจจะมาเริ่มเพาะต้นกล้าใส่ถาดเพาะแล้วนะครับ วิธีการดูแลก็จะไม่แตกต่างกัน เพียงแต่ว่า ความประณีตนะครับในการทำมันจะแตกต่างกันก็คือถ้าเรา เพาะต้นกล้าก่อนนะครับ เราย้ายต้นกล้าที่มันสมบูรณ์แข็งแรงอัตราการเสียหลุมเขาจะน้อยนะครับ มันจะโตเร็วสวยเร็ว เพราะว่ามันมีดินเพาะกล้าที่ติดมา ในต้นข้าวโพดเวลาเราย้ายปลูกกับ ตอนที่เราปลูกเรารองพื้นก่อนนะครับเนาะมันก็เลยทำให้ต้นมันโตเร็ว มันจะต่างกับ ที่เราหยอดเมล็ดในหลุมนี่คือ มันไม่มีปุ๋ยนะครับ มันได้แค่ธาตุอาหารในดิน แล้วก็ ออกมาปุ๊บต้นมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ถ้าเรา ใส่ ปุ๋ยนะครับ ต้นก็จะเล็กเนาะนะครับ เพราะนั้นก็ต้องกระตุ้นให้มันขึ้นหน่อย แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของหนอนดินนะครับ ไปกัดกินต้นกล้าหรือ พวกหนูพวกแมลงไปกัดเมล็ดหรือกัดต้นเวลามันโผล่ขึ้นมาก็ทำให้อัตราการเสียหลุมเนี่ยมันจะเยอะกว่า ที่เราเพาะต้นกล้านะครับเนี่ยเพาะต้นกล้านี้ ต้นเขาจะเรียงสวยมากเห็นไหมครับ ไม่มี แทบไม่มี ส่วนไหนที่มันเสียหลุมเลยเนาะ นะครับผมก็วันนี้มีโอกาสพามาเดินดูแปลงข้าวโพดก็มาพูดคุยในประเด็น การหยอดเมล็ดนะครับ ต้นข้าวโพด นะครับลงบนแปลงเลยนะครับ การกระตุ้นให้ ข้าวโพดมันโตไวสวยไวโดยการใส่ปุ๋ย นะครับให้เขาขึ้นก่อนแล้วค่อยมาเร่งทีหลังเนาะ ครับผมท่านใดมีข้อสงสัยข้อสอบถามหรือข้อแลกเปลี่ยนก็สามารถเข้ามาพูดคุย นะครับ ได้หรือพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ถ้ามีโอกาสก็จะมา แลกเปลี่ยนกับทุกๆท่านนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ